นะคะทุกคนเสียงมีด อันนี้แพนเค้กร้านแกรมหรือเปล่าคะ Hi อายนะคะ และนี่คือสาวเหงาเข้าครัวค่ะ ช่องที่เอ่อมือไม่อาชีพอย่างเราจะมาลองทำอาหารแต่ละ อี พี ต่างๆนะคะ โอเคก็เมนูในวันนี้ก็คือใครไม่จี๊กะลอจี๊ค่ะ ตบมือทำไม <laughs> อายว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักขนมอันนี้ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยขอเท้าความนิดนึงว่าประมาณสองปีที่แล้วอายไปเที่ยวเยาวราชกับพี่ และทีนี้ก็ไปเจอร้านหนึ่งอ่ะคุณป้าเขายืนขายอยู่เนี่ยเป็นรถเข็นแล้วก็เขียนว่ากะลอจี๊ ซึ่งอายก็ไม่เคยกินเลย ปรากฏว่าพอลองทานแล้วแบบโอ้โห แบบ แสงออกจากปากเลยค่ะ อร่อยมาก ก็เลยอยากจะกินอีก แล้ววันนี้ตอนนี้เยาวราชมันก็ไปเที่ยวไม่ได้เนาะ อะไรอย่างหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไกลจากบ้านอาย เพราะฉะนั้นเราจะมาลองทำกะลอจี๊กินเองค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ เตรียมวัตถุดิบกันค่ะ จริงๆเนี่ยกะลอจี๊วัตถุดิบน้อยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาเลย นี่วันนี้มีตากล้องคอยช่วยถ่ายนะคะ วันนี้ไม่เหงาเท่าไหร่ อย่างแรกก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็คือจริงๆในส่วนของปริมาณเนี่ยเชิญไป search เอาเองได้เลยนะคะ อันนี้อายกะเอง แต่ว่าแป้งมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ซึ่งแป้งข้าวเจ้าอ่ะ ไม่ใช่แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันค่ะ ขอโทษ <laughs> ซึ่งแป้งมันจะน้อยกว่าแป้งข้าวเหนียว โอเค แล้วก็ส่วนผสมที่จะมาคลุกตัวแป้งนะคะ ก็มีถั่วลิสงนะคะ งาดำงาขาว แล้วก็น้ำตาลค่ะ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนดี ไปเลย โอเคทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จะมาคั่วงาดำกับงาขาวนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงกันก่อนเลย ประเด็นก็คือรอบนี้คั่วนี่ตากล้องพอจะมีความรู้ไหมคะว่าไฟต้องแรงมากไหม ไม่แรงหรือไม่รู้ ไม่รู้ ไม่แรง ถูกแล้ว <laughs> ไม่รู้แล้วเนี่ย ตอนนี้กระทะพอจะร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เออ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเอาไปคั่วมาแล้วนะคะ โอเค ต่อไปไปเตรียมแป้งกันดีกว่า โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้เราคั่วของที่จะคลุกไว้แล้วนะคะ ตอนนี้รอทิ้งให้มันเย็นก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะมาผสมแป้งนะคะ พระเอกของเราในวันนี้ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมัน อันนี้อายกะเองเลยนะเนี่ย ถ้าเฟลก็ก็เฟลอะค่ะ ผสมลงไปเลยแล้วกันนะ สิ่งที่ต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำร้อนจัดนะคะ อันนี้อายเอาใส่แก้วมา นี่แบบนี้ อาจจะเริ่มจากนิดนึงก่อน อุ้ย ค่อยๆผสมไปก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> ขนาดหมายังอยากมีส่วนร่วม อายว่าน้ำน้อยไปค่ะเติม อันนี้จะค่อยๆเติมน้ำไปก่อนนะคะ เพราะว่าอายไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นอะกลัวแบบเติมมากแล้วจะเหลวอะใช่ไหมคะคุณรถถัง มันจะทำให้ฉันดูแย่ น้อยไปอะใส่เยอะเลย เอ๊ะแต่จริงๆมันก็ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ รู้สึก
มันไม่ใช่ไม่เหนียวมากนะคะมันไม่เหนียวเลย
<laughs> ใจเย็นสิตากล้องเธออย่าบูลลี่ฉันสิ <laughs> เดี๋ยวเราต้องใช้มือนะคะ ในการที่จะปั้นมัน อ่ะ เดี๋ยวลองดู ยุงกัดอะ <laughs> ตัดตอนยุงกัดออก ใช้มือเลยแล้วกันนะคะ อุ๊ย ทุกคนดูดีอะ <coughs> ตอนนี้บอกเลยว่าเต็มซอกเล็บ <laughs> ล้อเล่น กลายเป็นคนสกปรกขึ้นมาเลย อุ๊ย ตากล้องขำเหรอคะ
กลัวค่ะ
<laughs> กลัวละค่ะ นี่ หลังจากที่เราปั้นแป้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อนนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวระวังรออายว่าเดี๋ยวอายจะเอาถั่วลิสงมาโขลกนะคะ <laughs> อันนี้เราก็จะโขลกไม่ละเอียดมากนะคะ แค่แบบหยาบๆ อู้ อู้ว้าว พอคลิปที่ดูมาเขาก็ไม่ท่วมอุ้ยแต่โอ้ยอันนี้ดีอ่ะ มันเปลืองค่ะ แล้วมันก็อ้วนอ้วน อุ้ยอันนี้ป่องไม่ไหวแล้วค่ะ พร้อมที่จะระเบิดใส่หน้าเรา <laughs> อุ้ยอันนี้ดูดีมากเลยอ่ะ กดเข้าไปค่ะ อันนี้แพนเค้กร้านแกรมหรือเปล่าคะ ดูดีอ่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ว่านะ เคยทำลองทำครั้งหนึ่งมันไม่ดูดีค่ะเนี่ย ทำนี้ อ้าวติดเลยค่ะ อือหือ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ชัดไป <laughs>
โอเคค่ะต่อไปนะคะเรามีน้ำตาลอยู่แล้วเนาะที่จะมาคลุกใส่งาลงไปแล้วก็ใส่ถั่วไปด้วยนะคะถั่วอย่าเพิ่งหมดแล้วกันเพราะรู้สึกมันเยอะ คลุกนะคะโอ้โหถั่วเยอะจริงค่ะทุกคน ที่จริงบางสูตรเขาจะใส่เกลือด้วยนิดหน่อยค่ะไม่รู้เพราะอะไรนะ น้ำตาลน้อยไปนะ
ข้างนอกอ่ะจะกรอบแล้วข้างในก็จะหนึบหนับแต่นี้ยังไม่กรอบมากนะคะ ดูดีมากอ่ะบอกเลย
อ่ะอันดับแรกปิดจานก่อนเลยจ้า แล้วก็ที่หั่นนะคะก็เอาไปคลุกได้
ทุกคนเพื่อนๆเสร็จแล้วในที่สุดกะลอจี๊โอ้ยดูดีเอาจริงนะฉบับ cover เนี่ยคล้ายของที่กินที่เยาวราชเลยอ่ะหมานี่ก็เนาะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมกันนะคะ มันคือแป้งทอดแหละ อืม หวานเจี๊ยบ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อร่อย เฮ้ย ดีใจ ไม่ได้ acting อะเนี่ย มันอร่อยเพราะว่า นายว่าทุกคนทำได้แล้วมันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันเพราะส่วนผสมน้อยเดี๋ยวเราให้ตากล้องกินนะคะ ตากล้องไม่เคยกินกะลอจี๊เลยอ่า เป็นไงอร่อยไหม อร่อยจริงใช่ไหม ไม่ใช่เพราะเราบีบเธอให้บอกอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหม เย้ <laughs> โอเคค่ะสำหรับสาวเหงาเข้าครัวในวันนี้กับเมนูกะลอจี๊ขนมนะคะ วันนี้เป็นขนมทานเล่น อยู่บ้านอะ ทำได้เลยแล้วทำทีหนึ่งซื้อแป้งมานะคะโคตรคุ้มเพราะทำได้หลายรอบแน่นอน โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย